ความฝันยากเกินกว่าจะทำให้เป็นจริงได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง เติมเต็มให้กับทุกความฝันกับสิ่งที่คุ้มค่า ตามไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็น ทุกสิ่งเป็นจริงได้ ที่ Neolution The Revolution of Tomorrow.